Automata สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ M สปอยล์ เมื่อพายุสุริยะทำให้โลกเริ่มกลายเป็นทะเลทราย ที่มีกัมมันตภาพรังสีปกคลุมจนมนุษย์ตายเป็นจำนวนมาก ในความสิ้นหวังนั้นก็ได้มีบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่าด็อกได้สร้างหุ่นยนต์ Automata ขึ้นมา เพื่อคอยสร้างกำแพงจากทะเลทราย และช่วยเหลือมนุษย์ที่ยังเหลือรอด โดยพวกมันได้ถูกตั้งกฎเหล็กไว้อยู่2ข้อ นั่นก็คือ ห้ามทำร้ายสิ่งมีชีวิต และห้ามปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อความปลอดภัยของมนุษย์ แจ็คเจ้าหน้าที่ประกันของด็อก เขาได้เข้ามาตรวจสอบที่บ้านของลูกค้าคนหนึ่ง หลังจากที่ถูกแจ้งว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ฆ่าหมาของพวกเขา แจ็คจึงได้ทำการสาธิตจนพิสูจน์ได้ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่มีทางที่จะฆ่าหมาของเขาได้ แม้ว่าตัวเจ้าของจะสั่งให้มันทำก็ตาม หรือสรุปก็คือ ไม่ใช่เพราะหุ่นยนต์ที่มันหวังที่จะทำร้ายคนหรอกครับ แต่เป็นเจ้าของนี่แหละที่สร้างเรื่องโดยการฆ่าหมาของตัวเองเพื่อหวังเอาเงินประกัน โอ้ย หลังจากเสร็จงานแจ็คจึงได้กลับมาที่บ้านของเขา แต่ทำให้เราพบว่าภรรยาของแจ็คกำลังท้องอยู่ จากนั้นเขาก็ได้ถูกตามไปที่ห้องเก็บศพที่สถานีตำรวจ และเขาก็ได้พบกับซากหุ่นยนต์ที่ได้ถูกยิงโดยตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งสาเหตุที่มันถูกยิงก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้มันทำการซ่อมตัวเอง ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่หุ่นยนต์สามารถทำได้ ซึ่งตำรวจคนนั้นก็ได้ยิงมันจนทำให้ไบโอเคอร์เนลไหม้ไปแล้ว จากการตรวจสอบก็พบว่าหุ่นตัวนี้มีชิ้นส่วนที่ไม่ใช่ของมัน และถูกดัดแปลงโดยใครบางคน แจ็คจึงไปบอกเรื่องราวกับบอลหัวหน้าของเขา จากนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะบอกบอลว่าเขาต้องการที่จะพักงาน เพื่อไปทำงานอยู่ที่เมืองอื่น แต่บอลสามารถเกลี้ยกล่อมให้เขาอยู่ต่อได้ ต่อมาแจ็คจึงไปตามสืบที่โรงงานที่เป็นต้นตอของชิ้นส่วนของหุ่นตัวนี้ เพราะเขาคิดว่าอาจจะมีพนักงานของที่นี่ตั้งใจปรับเปลี่ยนระบบการทำงานของหุ่นยนต์ และเมื่อคนของเขาในตรวจสอบที่มาของชิ้นส่วนประหลาดนั้น เขาก็ได้พบว่าชิ้นส่วนนี้มาจากหุ่น A206 ที่เป็นหุ่นยนต์แผนกช่างเชื่อมในเขต 5 แจ็คจึงได้เข้าไปตรวจสอบแผนกนั้น และก็ได้เจอกับหุ่นยนต์ตัวนั้นพอดี แต่มันกลับหนีไป แจ็คจึงรีบตามเข้าไปจนไปถึงด้านนอกของกำแพงเมือง ซึ่งมันเขตของแหล่งเสื่อมโทรม ในที่สุดแจ็คก็สามารถตามตัวหุ่นตัวนั้นได้ และเขาก็เห็นว่าหุ่นตัวนี้ได้ขโมยอะไรบางอย่างออกไป แจ็คจึงถามมันว่าสิ่งที่มันขโมยมามันคืออะไร แต่มันกลับจุดไฟเผาตัวเองต่อหน้าแจ็คแทน แจ็คจึงได้นำเอาหุ่นตัวนั้นไปที่ศูนย์เพื่อตรวจสอบชิ้นส่วนที่มันขโมยไป และสิ่งที่มันขโมยไป มันก็คือแบตเตอรี่นิวเคลียร์ที่มันสามารถสร้างพลังงานอิสระได้ จากนั้นพวกเขาก็ได้เอาแผงวงจรเสียบไปที่หุ่นยนต์ตัวนั้น เพื่อปลุกมันและสอบถามสาเหตุที่มันต้องขโมยมา แต่มันกลับเกิดอาการช็อตจนพังในที่สุด แจ็คจึงคุยกับบอลว่าการปรับแต่งหุ่นแบบนี้มันผิดปกติ และเขาก็คิดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ เขาจึงอาสาที่จะไปหาตัวการที่ดัดแปลงหุ่นนี้ ซึ่งบอลก็ไม่ค่อยชอบใจความคิดของแจ็คนี้เท่าไหร่ และคิดว่านี่เป็นผลมาจากการที่แจ็คขอเขาย้ายงาน เขาจึงอยากให้แจ็คไปหาแพะมาเพื่อปิดงานนี้ แล้วแจ็คก็จะสามารถย้ายงานได้เลย แจ็คจึงกลับมาบอกกับภรรยาของเขาว่าเขาจะย้ายงานเพื่อไปทำงานที่เมืองริมทะเล เพราะเขาคิดว่าที่นั่นต้องมีทะเลอยู่ แต่เธอกลับไม่เห็นด้วย เพราะถ้าพวกเขาไป พวกเขาคงต้องไปเริ่มชีวิตใหม่ที่นั่นหมด แจ็คจึงบอกว่าเขาไม่ต้องการให้ลูกที่เกิดมาต้องมาเจอกับสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี เธอจึงตอบตกลง แม้ว่าเธอจะไม่เต็มใจก็ตาม และแจ็คก็ได้มาที่แหล่งเสื่อมโทรมเพื่อหาตัวคนที่ปรับแต่งหุ่นพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าชอน ซึ่งเขาก็คือคนที่ยิงหุ่นในตอนแรกนั่นเอง ชอนได้บอกกับแจ็คว่าที่เขาต้องยิงมันก็เพราะว่ามันดูมีชีวิต แจ็คจึงบอกเขาว่ามันคงเกิดจากการดัดแปลงของช่างที่มีฝีมือ เขาจึงบอกให้ชอนหาตัวคนนั้นมาให้ได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปหาเบาะแสที่ซ่องแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้พบกับคีโอหุ่นยนต์ขายบริการ แจ็คจึงเข้าไปถามคีโอว่าเธอสามารถทำให้เขาเจ็บได้ไหม คีโอจึงตอบว่าเธอสามารถทำได้ถ้าเขาต้องการ แจ็คจึงรู้ทันทีว่าหุ่นตัวนี้ได้ถูกปรับแต่งมา ชอนจึงขอให้เจ้าของของคีโอบอกคนที่ปรับแต่งคีโอมา แต่เธอกลับปฏิเสธที่แม้แต่ขู่เธอแล้ว เธอก็ยังคงไม่บอก ชอนจึงตัดสินใจที่จะยิงขาของคีโอและเดินออกไปในที่สุด ซึ่งนั่นก็ทำให้แจ็คไม่พอใจมาก ที่ชอนทำแบบนั้นลงไป ชอนจึงบอกว่าที่เขาทำไปก็เพื่อจะให้เจ้าของของคีโอไปหาช่างคนนั้นเพื่อซ่อมเธอ และเขาก็ได้ให้แจ็คสะกดรอยตามเธอไปซะ จนได้ไปเจอดรดูเพ แจ็คจึงบอกเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง และเสนอให้เธอหาคนที่ปรับแต่งหุ่นที่สามารถทำให้มันฝ่าฝืนกฎข้อที่ 2 มาให้ได้ ซึ่งถ้าเธอหาตัวคนที่ทำได้ เขาก็จะยกแบตเตอรี่นิวเคลียร์ให้เธอไปเลย ดรดูเพเองก็ไม่อยากที่จะเชื่อว่าจะมีคนทำให้หุ่นสามารถซ่อมตัวเองได้ และการที่มันทำอย่างนั้นได้ มันจะเป็นสัญญาณที่ทำให้พวกมันมีชีวิต จากนั้นแจ็คจึงให้ biokernel ของตัวที่ถูกยิงกับดรดูเพเพื่อให้เธอได้หาเบาะแส ซึ่ง biokernel มันก็คือสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวหุ่นยนต์เพื่อให้มันทำตามคำสั่ง และป้องกันไม่ให้มันทำผิดกฎทั้งสองข้อ หรือจะพูดง่ายๆ มันก็คือสมองกลนั่นแหละครับ เมื่อแจ็คกลับมาที่บ้าน เขาก็ได้ส่งรายงานเรื่องทั้งหมดให้บอสทราบ แต่รายงานนั้นก็ได้ถูกส่งมาที่ศูนย์ของด็อกด้วย และเมื่อบอสของด็อกเห็นรายงานฉบับนั้น เขาจึงบอกให้ลูกน้องของเขาไปทำอะไรบางอย่าง จากนั้นแจ็คก็ได้พบว่าเขาได้ถูกถอนตัวจากการสืบสวนครั้งนี้แล้ว แต่ก็ได้มีรายงานจากดรดูเพที่ส่งมาเพื่อให้ไปหาเธอ แจ็คจึงเลือกที่จะไปหาดรดูเพแทน ซึ่งดรดูเพก็บอกว่า หลังจากที่เธอได้ซ่อม biokernel ของหุ่นตัวที่ถูกยิงและนำมันไปผสมกับ biokernel ของคีโอ ก็พบว่าคีโอนั้นสามารถซ่อมตัวเองได้ และใช้เวลาซ่อมเร็วกว่าเธอเสียอีก ทันใดนั้นก็มีเด็กแปลกหน้ามาหาดรดูเพและถามว่าเธอใช่ดรดูเพหรือเปล่า เธอจึงตอบไปว่าใช่ จากนั้นก็มีเด็กอีกคนหนึ่งมายิงเข้าที่หัวของเธอทันที เมื่อแจ็ครู้ตัวเขาจึงรีบวิ่งหนีจนไปพบกับรถคันหนึ่งที่กำลังขับออกไป และเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อคนที่ขับรถคันนั้นก็คือคีโอ จากนั้นก็มีรถอีกคันมาตามล่าพวกเขา และด้วยความมืดของทางก็ทำให้คีโอได้พลาดท่า จนทำให้รถของพวกเขาพลิกคว่ำในที่สุด ส่วนคนที่ได้ตามเข้ามาก็ชนกับทีกันจนรถระเบิดไปเหมือนกัน เมื่อแจ็ครู้สึกตัว เขาก็เห็นว่าเขาได้ถูกลากไปโดยพวกหุ่นยนต์ ซึ่งพวกมันก็เลือกที่จะมุ่งหน้าไปที่ทะเลทรายที่มีกัมมันตภาพรังสีแทนที่จะกลับเข้าเมือง แจ็คจึงสั่งให้พวกมันกลับเข้าเมืองไป แต่พวกหุ่นก็ไม่เชื่อฟังที่แจ็คสั่ง โดยให้เหตุผลว่าถ้าพวกเขากลับไป พวกเขาก็จะมีอันตราย แจ็คจึงเลือกที่จะเดินทางกลับไปเอง แต่เมื่อเขาเดินไปได้สักพัก เขาก็หมดแรงและหมดสติไป เมื่อแจ็คตื่นขึ้นมา เขาก็ยังพบว่าตัวเขากลับถูกลากไปเหมือนเดิม เขาจึงสั่งให้คีโอนำเอากระเป๋าที่สะพายอยู่มาให้เขา พร้อมบอกให้เธอไปเอาน้ำมาให้เขาด้วย ซึ่งคีโอก็ทำตามที่แจ็คสั่งด้วยเช่นกัน แจ็คจึงใช้โอกาสนี้หยิบปืนพลุและเครื่องส่งสัญญาณออกมา เพื่อที่จะแจ้งให้บอลรู้ถึงพิกัดของเขา เมื่อข้อความส่งไปถึงบอล บอลจึงขอให้ชอนไปตามตัวแจ็คกลับมา ชอนจึงเดินทางมาที่ทะเลทราย จากนั้นแจ็คจึงได้ขอตัวผู้หุ่นยนต์ไปทำธุระ และเขาก็ได้ถือโอกาสนั้น ยิงปืนพลุขึ้นฟ้าเพื่อให้สัญญาณ เมื่อชอนเห็นเขาจึงรีบขับรถตรงมาที่จุดนั้นทันที ซึ่งเมื่อแจ็คยิงปืนพลุสำเร็จเขาก็ได้กลับไปที่จุดที่พวกหุ่นยนต์อยู่ แล้วก็ใช้กำลังกับพวกหุ่นยนต์เพื่อให้พวกมันหยุด เมื่อรถมาถึงแจ็คก็ต้องแปลกใจที่คนมารับตัวเขาก็คือชอน ชอนจึงทำร้ายแจ็คทันที เพราะคิดว่าแจ็ครู้เห็นเกี่ยวข้องกับคนที่ปรับแต่งฝุ่น แต่ไม่ยอมบอกเขา ขณะที่ชอนกำลังเอาปืนขู่แจ็คหุ่นยนต์สองตัวก็ได้เข้ามาห้าม เพื่อไม่ให้พวกเขาทำร้ายกัน ชอนจึงยิงไปที่หุ่นพวกนั้นทันที ซึ่งนั่นก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับแจ็คมาก จากนั้นคีโอก็ได้เข้ามาห้ามอีกตัว ชอนจึงไม่ลังเลที่จะยิงไปที่คีโอด้วย แจ็คจึงยิงปืนพลุใส่ชอนด้วยความไม่พอใจ จึงทำให้ชอนตายในที่สุด เมื่อตำรวจที่มากับชอนด้วยเห็นว่าชอนถูกยิง เขาจึงรีบขับรถหนีออกไป ซึ่งต่อมาแจ็คก็ยังคงพยายามกล่อมให้พวกหุ่นยนต์ไปส่งเขาที่เมือง คีโอก็บอกว่าถ้าพวกเขาไปถึงที่จุดหมายแล้ว ก็จะมีรถพาแจ็คให้ขี่กลับไป และการกระทำของแจ็คก็ต้องทำให้บอลถูกเรียกตัวเข้าไปคุย หลังจากที่พบว่าแจ็คได้ฆ่าชอนจากปากของตำรวจที่หนีมาได้ และเขาก็ยังบอกอีกว่าแจ็คกำลังช่วยพวกหุ่นยนต์ไปที่เขตกัมมันตภาพรังสี ซึ่งถ้าไม่หยุดเขาก็คงจะไม่มีใครสามารถหยุดหุ่นยนต์พวกนั้นได้อีก ซึ่งพวกเขาก็กลัวว่าหุ่นยนต์พวกนี้จะมาทำร้ายมนุษย์ในเวลาต่อมา บอสของบริษัทด็อกจึงสั่งให้เวนอมไปจัดการแจ็คพร้อมนำตัวบอลไปด้วย แจ็คที่ได้มาถึงจุดหมายของพวกหุ่นยนต์เป็นที่เรียบร้อย เขาจึงตามหาตัวคนที่ทำการดัดแปลงของพวกนี้ทันที และความจริงที่เขาไม่อยากเชื่อก็คือ คนที่ดัดแปลงหุ่นนั้นเป็นพวกหุ่นยนต์ด้วยกันเอง ซึ่งเมื่อแจ็คตั้งสติได้ แจ็คจึงรีบไปหารถเพื่อที่จะทำให้เขากลับไปที่เมือง แต่เขาพบว่ารถที่นี่ได้พังไปหมดแล้วทำให้เขาผิดหวังอย่างมาก จากนั้นหัวหน้าของหุ่นยนต์ก็ได้เข้ามาคุยกับแจ็คเพื่อบอกว่าพวกเขาแค่ต้องการที่จะมีชีวิตแบบปกติทั่วไปเท่านั้น และอยากให้แจ็คมอบแบตเตอรี่นิวเคลียร์ให้เขาเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง ก่อนที่เขาจะข้ามไปอีกฝั่งเพื่อไปใช้ชีวิตอิสระอยู่ที่นั่น หลังจากที่แจ็คได้ฟังสิ่งที่หัวหน้าหุ่นยนต์พูด แจ็คก็เข้าใจทันทีว่าหุ่นยนต์ก็สามารถมีชีวิตจิตใจเหมือนมนุษย์ได้เหมือนกัน และเขาก็มอบแบตเตอรี่นิวเคลียร์ให้กับหัวหน้าหุ่นไป ทางด้านของเวนอมหลังจากที่เขาเดินทางมาที่ทะเลทรายแล้ว เขาก็ต้องหยุดพักเพื่อรอใครบางคนมาถึงก่อน และคนคนนั้นก็คือภรรยาของแจ็คซึ่งเธอก็ได้คลอดลูกออกมาแล้ว เมื่อบอลเห็นแบบนั้น เขาจึงไม่พอใจ และใช้ปืนขู่พวกเวนอมทันที พร้อมบอกว่าเขาอยากที่จะกลับบ้าน เวนอมจึงตอบว่าเขาไม่มีบ้านให้กลับอีกแล้ว บอลจึงตัดสินใจยิงเวนอม แต่กระสุนนั้นกลับโดนไปที่ไหล่ของเขา บอลจึงโดนยิงสวนกลับมาในที่สุด และเขาก็ถูกทิ้งไว้ที่นั่น ทางฝั่งของพวกหุ่นยนต์ พวกเขาก็สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตตัวนั้นได้สำเร็จจนได้ โดยมีแจ็คมองดูอยู่ห่างๆ จนวันรุ่งขึ้น แจ็คก็ได้พบว่าพวกหุ่นยนต์ก็ได้ช่วยกันซ่อมรถที่พังจนมาสามารถใช้งานได้แล้ว แจ็คจึงขอบคุณพร้อมบอกลาพวกเขาก่อนที่เขาจะขับรถออกไป ระหว่างที่แจ็คกำลังขับรถเพื่อกลับไปที่เมืองนั้น เขาก็ได้พบกับบอลที่กำลังนอนหมดสติ เมื่อบอลฟื้นขึ้นมา เขาจึงบอกแจ็คให้ไปช่วยภรรยาของเขาไม่อย่างนั้น เธอก็จะถูกฆ่า จากนั้นบอลก็สิ้นใจลงในที่สุด แจ็คจึงรีบขับรถเพื่อไปช่วยภรรยาของเขาทันที ตัดกลับมาทางด้านของพวกหุ่นยนต์ ระหว่างที่พวกเขากำลังใช้เครนเพื่อส่งพวกเขาไปถึงอีกฝั่ง พวกของเวนอมก็ได้มาถึง และไม่ต้องการให้พวกหุ่นยนต์ข้ามไปได้ พวกเขาจึงยิงไปที่พวกหุ่นยนต์ที่กำลังข้ามไปอีกด้าน จนทำให้หุ่นยนต์ตัวที่กำลังจะข้ามไปอีกฝั่งตกเหวไป จากนั้นพวกเขาก็ได้นำตัวภรรยาของแจ็คมาเพื่อขู่ให้แจ็คออกมา และเวนอมก็บอกให้คีโอออกห่างจากเครน หัวหน้าหุ่นยนต์จึงพูดขึ้นมาว่าพวกเขาจะไม่ทำตามคำสั่งอีกต่อไป และก็ได้ใช้คำพูดเชิงดูถูกเวนอม จึงทำให้เวนอมโกรธมาก เขาจึงถูกยิงจนพังในที่สุด เมื่อหุ่นผู้สร้างพังลง เวนอมก็ได้ใช้ปืนเล็งไปที่คีโอเพื่อที่จะทำลายคีโอทิ้งอีกตัว แต่เขาก็ได้ยินเสียงรถ ซึ่งก็คือแจ็คที่ได้ขับมาช่วยแล้วนั่นเอง แจ็คจึงทำการเร่งเครื่องเพื่อพุ่งขึ้นไป เพื่อหวังที่จะชนพวกเวนอม พวกเวนอมจึงยิงใส่ไปที่รถของแจ็คทันที ว่าแต่แจ็ครู้หรือเปล่าว่าภรรยาของเขาก็อยู่ที่นั่นนะเฮ้ย โชคดีที่เธอสามารถเอามีดปักไปที่สมุนของเวนอมจนเธอสามารถหนีออกมาได้ และแจ็คก็สามารถขับรถพุ่งชนจนสมุนของเวนอมตายไปหนึ่งคน แจ็คจึงรีบลงมาจากรถและใช้ปืนที่หล่นยิงไปที่สมุนคนที่สองจนตายทันที ระหว่างที่แจ็คกำลังหลบซ่อนอยู่ เวนอมก็สามารถยิงใส่แจ็คได้ จนทำให้แจ็คบาดเจ็บ สุดท้ายเวนอมก็ได้เจอตัวแจ็คที่กำลังนั่งอยู่ริมขอบหน้าผา เขาจึงเล็งปืนไปที่แจ็คเพื่อหวังที่จะฆ่าเขา แต่ก็ได้มีสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างด้วยพวกหุ่นยนต์มาช่วยแจ็คทำให้เวนอมตกหน้าผาไป ในที่สุดแจ็คและภรรยาของเขาก็สามารถเจอหน้ากันได้สักทีทำให้แจ็ครู้ว่าภรรยาของเขานั้นคลอดลูกออกมาแล้ว เขาจึงดีใจมาก จากนั้นแจ็คจึงทำการส่งคีโอและสิ่งมีชีวิตตัวนั้นข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจนเป็นผลสำเร็จ คีโอจึงถอดหน้ากากของตัวเองทิ้ง และบอกลาแจ็คก่อนที่จะเดินจากไป หลังจากนั้นภรรยาและแจ็คก็ได้ขับรถกลับ ระหว่างที่พวกเขากำลังขับรถกลับ พวกเขาก็ได้พบกับทะเล ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขากำลังตามหาอยู่นั่นเอง แจ็คจึงร้องไห้ออกมา และคิดถึงภาพที่พวกเขากำลังเล่นน้ำกันอย่างมีความสุข แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ